เก็บตกเบื้องหลังเกมที่ manchesterunited ถล่มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-0 นะครับ คลิปนี้ผมขอพูดถึงนักเตะ ManUTD ที่หนังเหนียวและเคี้ยวยากนะฮะ เพื่อนๆนึกออกไหมครับว่าเป็นใคร ผมจะพูดถึงเฟร็ดนั่นเองนะครับ เหตุผลอะไรที่ทำให้เฟร็ดเป็นนักเตะที่หนังเหนียวเคี้ยวยากล่ะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยเฟร็ดออกสตาร์ทได้ไม่ดีเลยนะครับ มีข้อผิดพลาดส่งบอลพลาดนะครับจนทีมเนี่ยเกือบจะเสียประตูนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเฟร็ดได้ยกระดับฟอร์มการเล่นของตัวเองขึ้นมา อยู่ในจุดสำคัญหลายครั้งเหมือนกันนะครับแม้ว่าการผ่านบอลของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เรื่องโอเคสักเท่าไหร่และสุดท้ายนะฮะ เขามีผลงานเป็นรูปธรรมจับต้องได้ในรูปแบบของแอสซิสต์นั่นเองนะฮะให้มาคัสแรดฟอร์ดหลุดไปทำประตูจังหวะนั้นนี่จ่ายบอลได้เนียบได้เนียนทิศทางเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้แรดฟอร์ดหลุดเข้าไปยิงให้ทีมได้อีกลูกหนึ่งนะครับก็ นี่แหละครับที่ทำให้ผมบอกว่าเฟสเป็นคนหนังเหนียวก็คือตอนแรกเนี่ยเรากะว่าเฮ้ยโอ้โหจบเกมนี้เห็นผลงานวันนี้กูจะด่ามันแบบเต็ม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 เลยอ่ะอยากจะด่ามันเต็มเลยแต่พอเขามีผลงานแบบนี้นะครับในรูปแบบของหนึ่งแอสซิสต์เราก็ด่าได้ไม่เต็มปากนะครับและผลงานของเขาได้รวมในเกมนี้นะฮะ ก็คือการสัมผัสบอลไปทั้งหมด 64 ครั้งนะครับผ่านบอลสำคัญถึง 4 ครั้งนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเยอะนะ คนที่ผ่านบอลสำคัญเยอะสุดในเกมนี้คือบรูโน่แฟร์นันด์นะครับ9 ครั้งขณะที่เฟสเนี่ยทำไป 4 ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ชนะการดวลภาคพื้นเนี่ย3จาก 4 ครั้งนะฮะวางยาวเข้าเป้า 2 ครั้งครับเคลียร์บอลไป 2 ครั้งตัดบอล 1 ครั้งนะครับครอสบอลเข้าเป้า 1 ครั้งนะฮะเลี้ยงหลบสำเร็จ 1 ครั้งแล้วก็มี1แอสซิสต์นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องราวแบบนี้เนี่ยนะฮะไอ้การที่ว่าเฟสออกสตาร์ทไม่ดีผ่านบอลพลาดอะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่สุดท้ายมีผลงานเป็นรูปธรรมจับต้องได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกกับเฟสไม่ต้องย้อนไปไหนไกลเลยครับในเกมกับบาร์เซโลนานี่แหละนะฮะที่ไปเสมอ 2-2 ที่คัมป์นูเนี่ยตอนแรกเขาเล่นไม่ดีแต่สุดท้ายก็มีผลงานในรูปแบบของแอสซิสต์ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถด่าเฟสได้เต็มปากนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยสังเกตดีๆนะฮะเฟร็ดเนี่ยมักจะเป็นนักเตะที่ได้รับโอกาสจากกุนซือแทบทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่ที่ซื้อเขาเข้ามานะฮะโอเล่กุนาโซชานะครับก็จับมาเล่นกับแม็กโทมิเนจนกลายเป็นคู่หูแม็กเฟร็ดนะฮะ คนต่อมาลาฟรังนิกก็ใช้และล่าสุดก็คือเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับแม้ว่า skill การผ่านบอลของเฟร็ดเนี่ยมันจะไม่ทำให้แฟนผีนะรู้สึกอุ่นใจอะไรต่างๆสักนิดเลยนะครับไม่รู้สึกถึงความมั่นคงเอาซะเลยนะฮะแต่สิ่งที่ทำให้เฟร็ดเนี่ยดูได้เปรียบนักเตะคนอื่นๆนะครับอยู่พอสมควรนักเตะที่เรียกว่าอยู่ในเขาเรียกว่านักเตะชนชั้น2อ่ะนะฮะที่ทำให้เขาดูได้เปรียบมากกว่าคนอื่นก็คือทัศนคติการทำงานของเฟร็ดนั่นเองนะครับ คือเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่เก่งกาจอะไรมากมายนะแต่ว่ากุนซือสั่งอะไรเขาทำได้หมดนะครับคือเขาทำตามคำสั่งของกุนซือได้อาจจะไม่ได้ดีไม่ได้เนี้ยบนักนะครับแต่คือเขาพร้อมทำทุกหน้าที่นะไม่ว่าจะให้เขาไปเป็นคนไล่บอลหรือจะให้ถูกดันขึ้นไปเล่นเบอร์10อะไรต่างๆเขาก็เอาหมดนะก็คือไม่เลือกงานไม่ยากจนก็ว่าได้นะครับแต่นี่คือสิ่งที่เฟร็ดเนี่ย ทำได้ดีเป็นจุดเด่นของเขาเลยในเรื่องของทัศนคติการทำงานนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าผมอยากจะให้เฟร็ดเนี่ยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นมิ่งขวัญแบบนี้ยาวๆต่อไปหรือเปล่าฮะก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับบอกตรงๆว่าสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันควรจะมีมิดฟิลด์ที่คุณภาพหนักหน่วงกว่านี้มีความสามารถหลากหลายกว่านี้ แล้วก็ คลาสสูงกว่านี้นะฮะอย่างเช่น คนที่เอริกเทนฮากตามหามาอย่างยาวนานนั่นก็คือเฟรนกี้เดยองนั่นเองนะครับถ้าเกิดมีข้อเสนอที่ดี ผมก็สนับสนุนให้ปล่อยเฟร็ดออกไป หรือถ้าไม่สามารถปล่อยไปได้เก็บไว้เป็นสำรองได้ครับนักเตะแบบนี้ทัศนคติดีแบบนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นจะขับไล่สายส่งนะแต่ถ้าเกิดว่า มีข้อเสนอที่ดีก็ควรจะปล่อยออกไปนั่นเองนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับลงความเห็นมาได้เลยนะฮะ